สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเจอแอลกินเล่นตอนนี้ออยู่ที่ หน้าตลาดแม่ทองคำนะคะ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะคะ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะคะ
ครับไม่ต้องก้มกราบนะครับ ไม่ต้องเอามือแตะนะครับ
พอหน้าหลวงตาไว้เนอะเต้ามาต้องก้มกราบเนอะเต้าพอหน้าหลวงตาไว้
ตาข้อแล้ววางเลยครับพวงมาลัยเก็บไว้บูชาที่บ้านเลยนะครับ จับครับจับครับยาย
ยายจับเจ้า
น้ำนะครับ แกะไว้ขวดสองขวดนะครับทำน้ำมนต์นะครับ ที่เหลือเอาออกวางไว้ข้างหน้านะครับ
สาธุเตยเต้าสาธุเตย
ตาข้อแล้ววางนะครับพวงมาลัยเก็บไว้
สาธุเตยเจ้า
บูชาที่บ้านนะครับ
ต้อนกันหลายๆคนหลวงตาเอื้อมบ่ถึงเนอเต้านั่งลงเลยเต้า นั่งลงเลยเต้าจะให้หลวงตาข้อหัวนั่งลงเลยเต้า
พอแล้วแล้ว
นั่งลงเลยเนอเต้า
บ่ได้หันหน้าพอดีกันเลยนะพอพอเนาะ
นั่งลงเลยเต้า
ใกล้ๆครับ ตาข้อแล้ววางเลยนะครับ พวงมาลัยเก็บบูชา
ใครจะให้หลวงตาข้อหัวให้นั่งลงเลยเจ้านั่งลงเนอเต้านั่งลงเต้า
ตาพอแล้ววางนะครับพวงมาลัยไปบูชาที่บ้านเลยครับ
เงยหน้าพอหลวงตาเตยเนอเต้า
ต้องก้มกราบนะครับไม่ต้องเอามือแตะหลวงตาเลยนะครับ
ค่ะ อุ้ยขยับหัวเข้าใกล้ๆหน่อยเจ้าอุ้ย
เอามือจับหลวงตานะครับเอามือจับของรอนะครับ
พอละจ้าลูกพอละ
ไป เรียบร้อยแล้วเออไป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 
พวงมาลัยเก็บบูชาที่บ้านเลยครับ
เนี่ยค่ะบรรยากาศก็อย่างที่เห็นนะคะที่ตลาดแม่ทองคำนะคะ ตลาดแม่ทองคำอำเภอเมืองจังหวัด พะเยานะคะ เดินหน้าหน่อยค่ะเดินหน้าหน่อยค่ะ
เก็บผ้าเลยครับ
เดินหน้าหน่อยนะคะเดินหน้าหน่อยนะคะ สาธุบุญ เนี่ยค่ะศรัทธาหลวงตาบุญชื่นไม่เสื่อมคลายเลยนะคะ คำสอนหลวงตานะคะ
วางนะครับวางนะครับวางนะครับ ไปเคนครับเคนครับ
คำสอนหลวงตาบุญชื่นนะคะสมาทานนะคะ การให้ทานเป็นสิ่งที่ดีนะคะ การให้
ต้องโน้มตัวมาครับนั่งตัวตรงๆครับนั่งตัวตรงๆ
หน้าตลาดแม่ทองคำนะคะ จับประเคนค่ะ จับประเคน จับประเคนอะไรจับเลยนะคะ ประเคนเลยนะคะ จับประเคนอะไรจับประเคนเลยนะคะ โทรศัพท์วางก่อนค่ะ
เกาเร็ว
สาธุค่ะ สาธุค่ะ สาธุนะคะ
ข้างหลังด้วยครับพอระวังของครับ
สาธุนะเจ้า
พวงมาลัยเก็บบูชาเลยครับ ตาพอแล้วเก็บผ้าเลยนะครับ เก็บผ้าก่อนนะครับ เดี๋ยวคนอื่นเหยียบนะครับ
หลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธนะคะ จาริกธุดงค์ไปยัง จังหวัดลำปางนะคะ ตอนนี้อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาอยู่นะคะ อ่าอยู่หน้าตลาดแม่ทองคำนะคะ ตลาดแม่ทองคำนะคะ เงยหน้ามองหลวงตาเลยค่ะ เงยหน้ามองหลวงตานะคะ เงยหน้ามองหลวงตานะคะ นะคะ อย่าก้มนะคะ เงยหน้ามองหลวงตานะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศก็เป็นอย่างที่เห็นนี่ค่ะ ก็มีผู้คนที่ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะคะนำน้ำมาถวายนะคะนำปัจจัยมาถวาย เอ้ย ปัจจัยไม่ถวายนะคะ ขออภัย อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุจ้าสาธุ สาธุค่ะ สาธุนะคะ สาธุค่ะ สาธุค่ะ นะคะ ใครๆก็อยากมีรูปหลวงตาบุญชื่นไว้ในโทรศัพท์นะคะ อ่าก็เป็นการบันทึกภาพที่ในประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งในในชีวิตเท่าที่เจ๊ออแอลกินเล่นเกิดเกิดมาได้เจอนะคะ เพราะว่าโอกาสที่เราจะได้เจอ พระนักปฏิบัตินะคะ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ มาปฏิบัติเอ่อเดินสายธุดงค์นะคะ ยายเข้าไปใกล้ๆเลยเต้าเข้าไปใกล้ๆเลยเต้า นั่นละค่ะ สาธุค่ะ สาธุนะคะ
วางนะครับหลวงตาขอ
สาธุค่ะ สาธุนะคะ ค่ะ นะคะ
อะไรเก็บไว้เลยนะครับ
นะคะ เราก็อาจจะต้องชน ฮัลโหล งง งง งงไม่รู้ ใครอยากให้หลวงตาเคาะหัวนะคะ ขยับเข้าไปใกล้ๆเลยค่ะ ใครให้อยากให้ เงยหน้าหน่อยค่ะหลวงตาจะได้เหยียบผ้าให้ค่ะ
ไม่ต้องก้มมาครับ
ถอยไปหน่อยค่ะ
จะให้เหยียบไม่ต้องก้มมา
หลวงตาจะได้เหยียบผ้าให้นะคะถ้าใครก้มนะคะหลวงตาไม่เหยียบผ้าให้นะคะเงยหน้ามองหลวงตาด้วยนะคะ
กระเป๋าไว้ข้างหลังแม่กระเป๋า
วางครับเก็บไว้หลังครับเก็บไว้หลังครับ
กระเป๋าไว้ด้านหลังด้วยนะคะ หลวงตาไม่เคาะกระเป๋าให้นะคะ สาธุค่ะสาธุนะคะ สาธุนะคะ กระเป๋าสะพายไว้ด้านหลังเลยนะคะ
นะครับพวงมาลัยเก็บบูชาที่บ้านนะครับหลวงตาข้อแล้ววางเลยครับ เก็บพวงมาลัยไว้เลยนะครับ
สาธุค่ะสาธุ
วางเลยครับวางเลยครับ
อย่าพึ่งลุกค่ะ
ทานทั้งหมดนะครับอย่าไปไหนเลย
วางเลยครับ
อย่าก้มกราบหลวงตานะคะอย่าก้มกราบหลวงตานะคะ
ก็จะเอาไปบริจาคนะ
วางเลยครับวางเลยครับ
เขียนชื่อนี่ได้ไปให้
เนี่ยค่ะน้ำนมนะคะทุกอย่างที่หลวงตา ได้รับถวายจากญาติโยมนะคะผู้ ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะคะหลวงตาจะไม่เอาไป
ดอกไม้
ด้วยนะคะหลวงตาจะมอบให้กับ
วางเลยครับ
เด็ก หรือไม่ก็สถานที่ราชการต่างๆไม่ว่าจะเป็นศูนย์เด็กเล็กนะคะ
วางเลยครับวางเลยครับ
จากนี้ไปอำเภองาวประมาณแปดสิบ สี่สิบแปดกิโลนะคะเราใช้ระยะเวลาในการเดินทางน่าจะเป็นสองวันนะคะ
ครับวางเลยครับ
นะคะ
บอกออกครับ ทำไมไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้เคาะนะครับ
ถอดหมวกไม่ได้ก็ไม่ได้เคาะนะคะ เนี่ยค่ะเข้าใกล้ๆหน่อย
ปัจจัยครับเก็บปัจจัย
งานไม่ได้แล้วน่ะ กระเป๋าไว้ด้านหลังนะคะกระเป๋าไว้ด้านหลังนะคะถอดรองเท้าด้วยนะคะ
ต้องก้มครับไม่ต้องก้มครับ
ไม่ต้องก้มนะคะ
นะครับก้มมานิดๆนะครับข้างหลังนะครับข้างหน้าไม่ต้องก้มนะครับ
สาธุค่ะสาธุค่ะ
พวงมาลัยเก็บไว้เลยครับ
สาธุค่ะน้ำยกยกประเคนเลยนะคะน้ำยกประเคนเลยนะคะ สาธุค่ะ สาธุนะคะ สาธุนะคะ สาธุค่ะสาธุค่ะ สาธุนะคะยกน้ำประเคนเลยนะคะ สาธุนะคะเนี่ยค่ะเส้นทางการเดินทางนะคะจะไปลำปางนะคะเราจะผ่านอำเภองาวด้วยนะคะจากเส้นทางการเดินทางของหลวงตา จาริกธุดงค์ของหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธนะคะ จาริกนะคะไม่ใช่จารึกนะคะ จาริกธุดงค์นะคะ จากเส้นทางการเดินทางนะคะ
โอ้
ท้องค่ะ
หานมมาให้คนท้องกันแล้ว
นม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 
ไปมาเอานมให้คนท้องกันหน่อยเร็วมาหน่อยเร็วมาแล้วรถด่วนมาแล้วจ้า
นม เนี่ยรถด่วนมาแล้วนะคะหยิบนมให้คนท้องหน่อยนะคะ นะคะหลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธเราจะใช้เวลาในการเดินทางจาก อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาเพื่อไปยังอำเภองาวนะคะใช้เวลา สี่สิบแปด กิโลนะคะใช้เวลา อาจจะเป็นสองวันได้นะคะ อนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ สาธุค่ะดอกไม้เก็บไว้บูชาได้นะคะ สาธุค่ะนี่ค่ะ เส้นทางการเดินทางนะคะ
แก่ไว้ทำน้ำมนต์สักขวดสองขวดนะครับ